สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงเดือนเมษายนปี 2566 นี้นะคะ ท่านจะมีข่าวดีมีโชคมีลาภหรือไม่การงานการเงินของท่านจะราบรื่นคล่องตัวดีไหมนะคะที่สำคัญมีเรื่องอะไรบ้างหรือไม่ที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะเรามาเริ่มที่การงานของชาวราศีมีนกันเลยนะคะเป็นอันดับแรกจุดเด่นของชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้ก็คือว่าปากจะให้โชคปากมีเสน่ห์นะคะ หากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเจรจาต่อรองในเรื่องผลประโยชน์ต่างๆที่ท่านควรจะได้เช่นพูดคุยเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้พูดคุยเจรจา กับ คู่ค้าคู่สัญญาหรือว่ากับ เกี่ยวกับการงานนะคะเอาแบบนี้นะนักธุรกิจนี่แหละค่ะหรือว่าจะดีลงานขอความช่วยเหลือในเรื่องที่สำคัญสำคัญขายงานขายสินค้าให้ท่านเข้าไปพูดคุยได้เลยนะคะเพราะโอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จนั้นมีสูงมากค่ะบางท่านโชคดีได้เซ็นสัญญามีหุ้นส่วนเพิ่มนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะคนจะช่วยเหลือท่านดีค่ะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่ มีอายุมากกว่าท่านจะคอยช่วยเหลือส่งเสริมผลักดันและคอยให้กำลังใจท่านนะคะปากมีเสน่ห์ค่ะพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีให้ท่านอาศัยจังหวะนี้เร่งพูดคุยนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญค่ะการพูดคุยจะราบรื่นไม่ค่อยมีอุปสรรคนั่นเองนะคะแต่มีหนึ่งสิ่งที่อยากจะขอเตือนชาวราศีมีนนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังเรื่องการนัดหมายต่างๆนะคะจะมีคนไม่รักษาคำพูด ไม่รักษาสัญญาผิดคำพูดพูดแล้วไม่ได้พูดนะคะมีการเลื่อนนัดผิดนัดเกิดขึ้นคือพูดง่ายๆเขาพูดเขาจะหาว่าเขาไม่ได้พูดข้อนี้ขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆโดยเฉพาะนัดหมายที่สำคัญสำคัญนะคะเกี่ยวกับงานและเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเน้นย้ำนะคะเกี่ยวกับงานและเรื่องเงินเงินทองทองจะทำอะไรในช่วงนี้ขอให้ท่านระมัดระวังและรอบคอบในทุกๆด้านห้ามใช้คำว่าใจวัดใจหรือเชื่อใจโดยเด็ดขาดทุกอย่างจะต้องมีหนังสือสัญญาหรือว่าจะต้องมีพยานรู้เห็นช่วงนี้นะคะขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีๆค่ะ โอกาสสูงมากที่ท่านจะเจอกับคนที่เลื่อนนัดผิดนัดคนที่ไม่รักษาสัญญานะคะช่วงนี้การงานของชาวราศีมีนนับว่าโดดเด่นพอสมควรค่ะท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ๆมีโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจร้านค้าท่านจะค้นพบช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่มนะคะ หากท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำท่านมีโอกาสที่จะได้ทำนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้หากท่านนั้นมุ่งมั่นตั้งใจที่จะหางานท่านจะได้ทำงานค่ะงานพิเศษบางงานอาจจะคุ้มค่าเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะบางท่านทำงานอิสระฟรีแลนซ์ท่านจะได้รับโอกาสดีค่ะมีดวงได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆดวงการงานค่อยๆเปิดและจะค่อยๆดีขึ้นนะคะจากนี้ไป connection ของท่านก็จะเพิ่มขึ้นคนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นงานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำอยู่ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงเดือนนี้ท่านจะมีการติดต่อประสานงานหรือว่านัดหมายพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญนะคะจะมีการเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะมีโอกาสได้เดินทางไกลที่สำคัญจะได้พบปะผู้คนเพิ่มมากขึ้นเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ท่านนั้นมีความสุขและสนุกกับการทำงานนะคะการงานของท่านจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะบางท่านจะได้ทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปแต่อย่าลืมที่เตือนเอาไว้นะคะว่าให้ท่านระมัดระวังเรื่องการจะโดนเทโดนเลื่อนนัดผิดนัดให้มากๆทุกเรื่องที่สำคัญนะคะและช่วงนี้จะพูดคุยเรื่องอะไรกับใครนั้นขอให้หรือว่าตัวท่านจะมอบหมายงานให้ใครทำ ขอให้ท่านพูดคุยให้ชัดเจนนะคะท่านจะต้องพูดคุยให้ชัดเจนถามตอบให้ดีว่าเขาเข้าใจตรงกันหรือไม่กับตัวท่าน กำชับเรื่องสถานที่และวันเวลาให้ชัดเจนพูดให้เยอะให้ยาวขึ้นเพื่อความชัวร์นะคะจะได้ไม่ผิดพลาดช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังให้มากๆคือเรื่องการสื่อสารผิดพลาดคนจะเข้าใจผิดท่านพูดอีกอย่างเขาจะเข้าใจอีกอย่างระมัดระวังทำงานหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะช่วงนี้คนรอบข้างบางคนจะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดโมโหหัวร้อนขอให้ท่านมีสติและควบคุมอารมณ์ให้ดีๆค่ะจะมีคนนินทาลับหลังจะโดนหักหลัง บางคนจะพูดจาให้ท่านเสียหายกลั่นแกล้ง ท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำบางครั้งแกล้งดึงงานหรือไม่ให้ความร่วมมือนะคะนั่นเป็นเพราะว่าท่านโดดเด่นผลงานดีที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ก็เรียกใช้งานท่านบ่อยขึ้นเขาจึงเกิดความอิจฉาขอให้ท่านระมัดระวังคนแสบๆกวนๆให้มากๆนะคะช่วงครึ่งเดือนแรกการทำงานจะยุ่งวุ่นวาย ขออภัยค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังการทำงานของท่านนั้นจะยุ่งวุ่นวายพอสมควรนะคะให้ท่านเตรียมรับมือเอาไว้ได้เลยค่ะช่วงนี้ทุกๆปัญหาที่มีเข้ามาท่านจะสามารถแก้ไขได้นะคะท่านใดที่ค้าขายแนะนำให้ท่านกระตุ้นยอดขายจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆนะคะท่านจะเกิดความเฮงขายดีมีกำไรค่ะ มีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษพิเศษ รวมไปถึงท่านที่ซื้อมาขายไป ช่วงนี้ท่านขายได้นะคะ ไม่เงียบเหงาอย่างแน่นอนค่ะ มาที่การเงินของชาวราศีมีนกันบ้าง ช่วงนี้รายรับของท่านจะเพิ่มขึ้น ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ ซึ่งไม่ใช่เงินที่ท่านเคยได้รับเป็นประจำนะคะ เช่น ได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ ได้เงินจากงานพิเศษ ได้ผลกำไรจากการค้าขายหรือว่าลงทุนระยะสั้นๆ ได้เงินจากการเจรจาต่อรองสำเร็จ ได้เงินจากการแก้ไขปัญหานะคะ บางท่านก็จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือด้านการเงิน เอ่ยปากขอกู้ยืมสำเร็จค่ะ บางท่านขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะสำเร็จ การงานโดดเด่นการเงินก็ดีขึ้นนะคะ ที่สำคัญบางท่านได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ด้วย เช่น ได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ขอบอกล่วงหน้านะคะว่าเงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นไม่ใช่ว่าจะได้กันทุกคน เพราะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะ ที่สำคัญค่ะบางท่านโชคลาภมาจากงาน เช่นได้โปรเจกต์ใหญ่มีคนช่วยเหลือ ค้าขายดียอดขายเพิ่ม ฉะนั้นเสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอก็พอนะคะ บางท่านช่วงนี้จะมีโชคมีข่าวดีจากการเดินทางค่ะ ภาระค่าใช้จ่ายของท่านเดือนนี้ค่อนข้างสูงนะคะ ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางเยอะพอสมควร จะมีเหตุให้ท่านหมดเงินไปกับรถด้วยนะคะ ไม่เรื่องใดก็เรื่องนึง มีดวงหมดเงินไปกับบ้าน เช่นซ่อมแซมต่อเติมบ้านเล็กๆน้อยๆ ซื้อสิ่งของเข้าบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ บางท่านจู่ๆท่อน้ำแตกก๊อกพังตกแต่งบ้าน อะไรที่เกี่ยวกับบ้านท่านจะเสียเงินไม่มากก็น้อยค่ะ และระวังนะคะ สิ่งของภายในบ้านชำรุดพังเสียหายด้วย รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารและสัตว์เลี้ยงจะเพิ่มขึ้น รายจ่ายที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้น ไม่นับรายจ่ายที่ท่านต้องจ่ายเป็นประจำนะคะ หากท่านเข้ามารับฟังและเริ่มวิตกกังวล กลัวจะไม่มีเงินให้ท่านใช้จ่าย ขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าราศีมีนนั้นเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ และท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ มีเงินให้ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ท่านก็ ต้องขอแต่ก็ต้องขอบอกท่านล่วงหน้านะคะว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยและเครียดกับการหมุนเงินพอสมควรสำหรับบางท่าน เพราะจะมีเหตุให้ท่านต้องใช้จ่ายเป็นระยะระยะนะคะ หากท่านวางแผนการใช้เงินได้ก็จะดีไม่น้อยค่ะ แต่บางท่านบอกมีให้ใช้ไปวันๆก็โชคดีนักหนาแล้วละงั้นขอบอกว่าการเงินยังไงก็รอดนะคะ มีเรื่องอยากจะขอเตือนชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ก็คือว่าช่วงนี้ห้ามใจอ่อนห้ามให้ใครหยิบยืมเงินโดยเด็ดขาด เพราะเขาจะใช้คำพูดที่น่าเชื่อถือมาหลอกล่อ ขอหยิบขอยืมเงินจากท่าน ห้ามให้ยืมเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เพราะเขาจะไม่คืน หรือคืนก็คืนไม่ครบตามจำนวนเงินที่เขานั้นได้หยิบยืมท่านไปนะคะ ที่สำคัญคืนไม่ตรงตามกำหนดเวลาอีกต่างหาก ช่วงนี้อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย จะลงทุนอะไรก็ดูให้ดีๆนะคะ อย่าใจใหญ่อย่าโลภมาก เรื่องเงินเงินทองทองให้ระมัดระวังให้มากๆ เงินทองไม่เข้าใครออกใครค่ะ ในเรื่องของความรักหากท่านเป็นคนโสดสนิท จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่หากท่านมีคนคุยก็ระมัดระวังจะเข้าใจผิดทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่มีคนคุยอยู่แล้ว ก็เป็นช่วงที่ท่านนั้น ความรักนั้นจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ระมัดระวังค่ะ คู่ครองของท่านจะป่วยไข้ไม่สบาย และคู่ครองจะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ดี แต่ไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยกันมากนักนะคะ เนื่องจากว่าต่างคนต่างก็ยุ่งทั้งคู่นั่นเองค่ะ เอาใจช่วยชาวราศีมีนนะคะ ขอให้ท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยนะคะ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ